เดี๋ยวในช่วงนี้ครับไปกันต่อที่ปัญหาแนวกั้นของไฟป่ากันบ้างครับ ปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ของช่วงฤดูแล้งนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาพบว่ามีจุดความร้อนพุ่งสูงถึง 188 จุด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้มีการเร่งระดมกำลังนะครับในการทำแนวป้องกันไฟป่ารอบอุทยานแล้ว เพื่อที่จะมีการปกป้องระบบนิเวศสำคัญบนพื้นที่ของภูกระดึง และลดผลกระทบทางสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานกันครับ
ในปี 2568 ที่ผ่านมา ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ได้รับผลกระทบจากไฟป่า และมีจุดความร้อนหรือฮอตสปอตกว่า 188 จุด เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ต้องยกระดับการเฝ้าระวัง แม้ไฟส่วนใหญ่จะเกิดในพื้นที่ป่าเต็งรังเชิงเขา ซึ่งฟื้นตัวได้เร็ว แต่หากไฟลุกลามขึ้นสู่หลังแปหรือพื้นที่บนยอดภู นั่นหมายถึงความสูญเสียทางระบบนิเวศที่ยากจะประเมินค่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่า กลยุทธ์สำคัญในปีนี้ คือการป้องกันก่อนเกิด โดยเน้นไปที่การทำแนวกันไฟเพื่อแบ่งโซนความสำคัญและสกัดกั้นไม่ให้ไฟลุกลาม
สถานการณ์ไฟป่าของภูกระดึงปีที่แล้วก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ แต่รุนแรงอยู่ในเชิงพื้นที่ที่ไม่ใช่ พื้นที่สำคัญเท่าไหร่ หมายถึงว่าพื้นที่เชิงเขาพื้นที่ก่อนถึงหลังแปนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังและเบญจพรรณครับ ซึ่งจะมีความเสียหาย ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เสียหายมากครับ ก็คือ สิ่งแวดล้อมทำลายสิ่งแวดล้อมก็สามารถ ที่จะ ทำลายระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไฟเกิดขึ้นข้างบนอ่ะ มันจะทำลายระบบนิเวศอย่างมากเลยครับ แต่ถ้าไฟที่อยู่ข้างล่างถ้าเป็นป่า เต็งรังป่าเบญจพรรณเนี่ยการฟื้นฟูของระบบนิเวศก็สามารถฟื้นฟูได้เร็วครับ
นอกจากการลงมือทำแนวกันไฟป่าของเจ้าหน้าที่แล้ว สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับชุมชน เพราะต้นตอของฝุ่น PM 2.5 ส่วนหนึ่งเกิดจากฝีมือของคน หากเกิดการเผาขึ้นมาแล้ว ฝุ่นละอองจากไฟป่าจะส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจของเราโดยตรง ซึ่งฝุ่นพวกนี้กระจายไปได้ไกลไม่ใช่แค่รอบแนวเขตป่า แต่มันลอยเข้าสู่ชุมชนเมืองไปสมทบกับมลพิษจากการจราจรและโรงงานอุตสาหกรรม
วิธีการเตรียมรับมือไฟป่าของในปีนี้นะครับ ที่ผ่านมาเราก็มีการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับรู้รับทราบว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นมันเป็นส่งผลเสียกับพวกเราอย่างมากนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็มีรอบแนวเขตเราประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้าน แม้กระทั่งเด็กนักเรียนเราก็ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะถ่ายทอดไปให้เด็กนักเรียนรับรู้รับทราบแล้วก็ไปบอก ผู้ปกครองให้รับรู้รับทราบด้วยครับเราประชาสัมพันธ์ไปตามพื้นที่ต่างๆของพื้นที่รอบแนวเขตแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนราชการเราตั้งแต่อำเภอนะครับจังหวัด ไปเรื่อยๆประชาสัมพันธ์ให้รับรู้รับทราบ ให้ช่วยกัน เฝ้าระวังป้องกันไฟป่านี่แหละครับ
ความสำเร็จในการลดฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนให้ช่วยกันหยุดเผา เพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์และผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับมา อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน